การทำ PDPA สำหรับองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดแตกต่างจากการทำหน่วยงานขนาดเล็กแน่นอนครับ เรามาชมรายละเอียดครับ เรามาดูวิธีทำ PDPA นะครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ออกคู่มือ PDPA สำหรับผู้ประกอบการ SME นะครับ โดย PDPA ของผู้ประกอบการ SME ก็คือเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ 4 ข้อดังนี้นะครับ 1. การแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้งานและเปิดการขอยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อ 2 การจัดให้มีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยอย่างเหมาะ ข้อ 3 แจ้งเหตุการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ข้อ 4 การทำรายการกิจกรรมหรือ ROPA นะครับ ซึ่งข้อ 4 เนี่ยอาจจะเป็นหน่วยงานขนาดย่อยเนี่ยไม่ต้องทำนะครับ เราให้ดูกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงาน SME นะครับ จริงๆและกฎหมายเป็นตัวเดียวกันนะฮะผมจะบอกว่าเฉพาะ SME หรือเปล่าไม่ใช่ฮะหน่วยงานขนาดใหญ่ก็ต้องทำนะแต่ของ SME เนี่ยส่วนใหญ่บทบาทก็คือจะเป็น PDPA เกี่ยวกับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและก็เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้ในส่วนของมีการประเมินผลหรือเปล่า ก็ต้องดูว่าในส่วนของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลได้มีการสั่งให้มีคนอื่นทำการประมวลผลหรือเปล่านะครับ หรือกรณีที่เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็คือมีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่หรือเปล่า คือไอ้คำว่าถ้ามีของผมหมายความว่าถ้ามีก็ขึ้นจะทำนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าในส่วนของไอ้ SME เนี่ย การทำ PDPA เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในส่วนของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ และก็เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลฮะซึ่งมีรายละเอียดของมาตราที่เกี่ยวข้องอย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่ พูดถึงมาตราต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ การออกแบบระบบบริหารจัดการ PDPA สำหรับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็น SME นะครับ ก็คือจะมีบุคลากรทำ SME อาจจะเป็นแค่ 1 คนนะครับ ซึ่งระยะสั้นระยะยาวก็อาจจะเป็นเจ้าของคนเดียวก็ทำได้เลยนะฮะ ส่วนเอกสาร PDPA เนี่ยคือจัดเก็บในรูปแบบ format ของ paper เอกสารหรือว่าเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็การจัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็คืออาจจะเป็นในแฟ้มหรือเก็บไว้ใน Google Drive กรณีที่เป็นไฟล์นะครับ การรักษาความมั่นคงปลอดภัยคือว่าจัดมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นต่ำนะฮะที่ PDPA กำหนดนะครับ ก็คือในส่วนของแฟ้มเนี่ยก็มีการเก็บในตู้มีชั้นมีล็อกอะไรก็มีมาตรการ Access Control ในส่วน Google Drive ก็กำหนดสิทธิ์ของคนผู้เข้าใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ และก็ในส่วนของการร้องเรียนสิทธิ์และการละเมิดเนี่ยก็อาจจะใช้เอกสารได้นะฮะคือว่าจัดแบบฟอร์มการรับร้องเรียนเรื่องสิทธิ์นะฮะจัดแบบฟอร์มเรื่องการละเมิดได้ครับ อันนี้คือในส่วน SME นะครับ เรามาดูในส่วนขององค์กรขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก SME ตรงที่ว่าไอ้ส่วนของ SME เนี่ยคือหมายความว่าอาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล คือเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเดียวคือว่าเก็บข้อมูลลูกค้ามาก็ประมวลผลใช้งานเฉพาะของตนเองนะครับแล้วก็จบไปฮะไม่ได้มีการไปให้กับคนอื่นประมวลผลต่อนะฮะแต่ในส่วนองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะมันก็จะมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกัน หรือมีหลายบริษัทในเครือนะครับหรือในหน่วยงานเนี่ยในองค์กรอย่างมหาวิทยาลัยก็จะมีสถาบันต่างๆเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นผู้ควบคุมข้อมูลแต่ละหน่วยงานนะครับ ตรงนี้ การบริหารจัดการคือก็จะแตกต่างกัน คือหมายความว่าอาจจะมีกลุ่มส่วนที่ 1 คือผู้บริหารและคณะกรรมการลงมานะครับ แล้วก็ถัดออกมาคือมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ และในส่วนขององค์กรเนี่ยก็จะมีผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหน่วยที่ 1 ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนที่ 2 ผู้ควบคุมข้อมูลในหน่วยต่างๆนะฮะ และก็อาจจะมีในส่วนของการนำข้อมูลแลกกันระหว่างหน่วยงานฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผู้ประมวลผลข้อมูลนะฮะในแต่ละหน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 หน่วยที่ 3 นะครับ กรณีเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมีการร้องเรียนเรียกร้องใช้สิทธิ์เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นที่หน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 หรือหน่วยที่ 3 ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่ากรณีที่จะจัดองค์กรเนี่ยในส่วนขององค์กรขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีการจัดข้อมูลที่เกี่ยวข้องผู้เกี่ยวข้องกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยตั้งแต่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและในส่วนของการละเมิดนะฮะการร้องเรียนต่อคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยกรณีถ้ามีก็คืออาจจะเกิดขึ้นจากหน่วยที่ 1 เกิดขึ้นในหน่วยที่ 2 ก็ได้นะฮะและกรณีที่ต้องพิจารณาคือเรื่องของการที่จะโอนข้อมูลไปยังต่างประเทศ หรือว่าเป็นสำนักงานที่มาจากต่างประเทศมาจัดตั้งในประเทศไทยเป็นต้นนะครับ ในส่วนของหน่วยงานขนาดใหญ่แน่นอนฮะมีเกี่ยวข้องกับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือกรณีที่ส่ง ข้อมูลต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องเยอะมากกว่านะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นในส่วนของถามว่า SME สามารถเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ไหมได้ครับแต่ถ้ามีแต่ในส่วนขององค์กรขนาดใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ใช้ได้มากกว่านะครับ เพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นนะฮะผมเลยสรุปความสัมพันธ์ระหว่างผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไร คือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีหน้าที่กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคือรวบรวมจัดเก็บใช้งานเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและในส่วนของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีหน้าที่กับผู้ประมวลผลนะครับก็คือทำตามคำสั่งฮะคือหมายความว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องสั่งให้ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยแต่จะทำก็ต่อเมื่อข้อตกลงการประมวลผลนะครับ อ้าวถ้างั้นกรณีที่มีการประมวลผลให้ไปประมวลผลแล้วไม่มีข้อตกลงอ่ะจะถือว่าเป็นยังไงคือหมายว่าถือว่าผู้ประมวลผลเนี่ยก็คือเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเอง คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ DPO นะครับถ้ามีหมายว่าต้องได้มีการแต่งตั้งนะฮะจากผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมีเอกสารแต่งตั้งหนังสือแต่งตั้งอะไรก็ตามนะฮะเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับกรณีถ้าไม่มีการแต่งตั้งก็ยังไม่ต้องทำในส่วนของตรงนี้ครับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลกับสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลคือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลมีหน้าที่กับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในส่วนของการแจ้งข้อมูลรั่วไหลตามที่คณะกรรมการกำหนดนะครับต้องขยายความในส่วนของข้อมูลรั่วไหลนิดนึงนะฮะคือข้อมูลรั่วไหลก็คือการละเมิดนะครับก็คือตรงนี้กรณีถ้ามีการละเมิดหรือมีการข้อมูลรั่วไหลเนี่ยก็แจ้งแต่คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ ที่สรุปความสัมพันธ์นะครับ ก็คืออันนี้ผมทำให้เห็นว่าในส่วนของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลมีความสัมพันธ์กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้างนะครับสำคัญกับผู้ประมวลผลอะไรบ้างนะครับ กรณีต้องมีสัญญานะครับ ถึงจะมีผู้ประมวลผล กรณีต้องมีเอกสารการแต่งตั้ง DPO นะฮะ DPO เนี่ยจะแต่งตั้งถูกคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำหนดให้มีนะฮะส่วนใหญ่ แล้วก็กรณีถ้ากฎหมายบอกว่ากรณีข้อมูลจำนวนมากนะครับ ตรงนี้ก็คือต้องมีเอกสารแต่งตั้งนะครับ ก็ถึงจะเริ่มหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ และส่วนตรงนี้ก็คือ DPO ทำหน้าที่คือตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลและผู้ประมวลผลนะครับ กรณีที่มีการร้องเรียนนะฮะจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็คือจะใช้สิทธิ์ร้องเรียนต่อคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กรณีที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยปฏิเสธการใช้สิทธิ์นะฮะหรือรู้สึกว่าไม่ปฏิบัติตามคำร้องนะครับ และกรณีที่มีข้อมูลรั่วไหล ข้อมูลการละเมิดเนี่ยถึงมีการแจ้งกับคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ อันนี้สรุปความสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับ เรามาดูในส่วนของระบบบริหารการจัดการ PDPA สำหรับองค์กรขนาดใหญ่เป็น guideline นะในส่วนของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลและผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สิ่งที่จะต้องพิจารณาคือบุคลากรนะครับ ก็คือกรณีถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยคือมันสามารถใช้คนคนเดียวได้ฮะแต่ระยะยาวเนี่ยก็ไม่เหมาะสมที่จะใช้คนคนเดียวหรือกลุ่มคนเดียวควรจะทำเป็นเหมือนกับเป็นระบบ system ของกลุ่มบุคคลที่อยู่นะฮะถึงจะเหมาะสมนะครับ กรณีการใช้เอกสาร PDPA เนี่ยก็ในส่วนระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น paper ได้นะฮะหรือเป็นไฟล์ได้นะฮะในส่วนระยะยาวเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นระบบนะฮะมี file system ที่จัดเก็บแน่นอนนะครับ ถึงจะเหมาะสมนะครับ และการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยกรณีถ้าระยะสั้นเนี่ยเอาใช้ document file ได้นะฮะแล้วก็ใช้ Google Drive อะไรก็ได้นะแต่ในส่วนของระยะยาวเนี่ยควรมีระบบ backup การ restore การจัดการข้อมูลให้การเข้าถึงให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ กรณีถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยก็คืออาจจะใช้ตู้แฟ้มเก็บไฟล์ได้กรณีเป็นมาตรฐานขั้นต่ำในส่วนของ PDPA กำหนดได้นะครับ ก็คือ Access Control ได้แต่ระยะยาวเนี่ยควรจัดเป็น framework ที่มีมาตรฐานเช่น ISO 27001 หรือ NISA อย่างนี้เป็นต้นนะครับ กรณีการร้องเรียนสิทธิ์นะฮะการละเมิดเนี่ย กรณีที่เป็นระยะสั้นเนี่ยการรับรองสิทธิ์ด้วยเอกสารหมายความว่ามีเอกสารให้ลูกค้ากรอก มีกรอกข้อมูลแล้วก็เก็บเอาไว้ แล้วก็ทำตามนโยบาย policy นะฮะแต่ระยะยาวเนี่ยคือก็ควรจะนึกถึงการ identify ที่แบบ automation นะครับเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อความสะดวกมากขึ้นนะครับในส่วนของการจัดการระบบ PDPA ในองค์กรขนาดใหญ่นะอันนี้เฉพาะในส่วนของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลและผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ส่วนระบบการบริหารจัดการ PDPA สำหรับผู้บริหารนะฮะหรือและเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ในส่วนของ2ส่วนนี้คือทำหน้าที่ส่วนใหญ่คือเป็นเรื่องของการตรวจสอบนะฮะแล้วก็การทำให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ นะฮะในส่วนนโยบายต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คือควรจะมีระบบตรวจสอบหรือ audit นะฮะที่ชัดเจนมาใช้ในให้กับผู้บริหารหรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ใช้งานนะครับ ถ้าเป็นเอกสารอย่างเดียว ผมว่าอาจจะไม่เหมาะสมครับ เพื่อเห็นภาพกว้างนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของกฎหมายดิจิตอลในประเทศไทยนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่อาจจะมีอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้อัปเดตล่าสุดก็คือว่าในหน่วยงานขนาดใหญ่เนี่ยกรณีที่มีการทำ PDPA นะผมขอให้พิจารณาถึงกฎหมายดิจิตอลตัวอื่นๆด้วยนะครับ อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มก็ได้กลุ่มที่อันแรกที่เราจะดูก็คือว่าในกลุ่มของ Security นะครับ ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ Security ก็มีกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์หรือ Cyber Crime นะครับไอ้2กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA นะครับกฎที่ 3 คือพรบไซเบอร์นะครับ แล้วล่าสุดก็คือพรก call center ฮะนะครับ อันนี้ผมชื่อย่อนะครับ คืออันนี้อาจเป็นภาพกว้างนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายความว่าจะลงทุนทำหรือมีตั้งใจทำแล้วเนี่ยขอให้มองถึงเรื่องของ กฎหมายนะอันนี้คือประโยชน์ขั้นต้นนะครับ ประโยชน์ขั้นกลางขั้นปลายคือสุดท้ายคือเรื่องของการทำ digital transform นั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของกฎหมายดิจิตอลที่เกี่ยวกับการระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ในตัวแรกคือกฎหมายคอมนะฮะพรบว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์อันนี้เราคุ้นเคยนะครับ 2550 การจัดเก็บ log นะฮะแต่บังเอิญไอ้มันมีประกาศหลักเกณฑ์การเก็บรักษาข้อมูลการจราจรปี 64 ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระบบจัดการอินเทอร์เน็ตนะฮะซึ่งต้องนำข้อมูลพิสูจน์ยืนยันหรือ identify เนี่ยข้อมูล identify ของเราเนี่ยมาจัดเก็บด้วย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย60 ไม่มีฮะอันนี้คือมีตัวเพิ่มมาคือว่าไอ้ระบบ identify คือระบุยืนยันตัวตนเนี่ยคือไอ้การระบุตัวตนเนี่ยคือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับเอามาจัดเก็บนะครับ เอามาจัดเก็บเสร็จปุ๊บก็ต้องทำรายงาน ซึ่งไอ้ระบบตรงนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์ในกรณีที่ว่าเกี่ยวข้องกับการป้องกันข้อมูลนะฮะในส่วนของ PDPA ด้วยนะฮะคือเป็นเพิ่มเติมในส่วนของ security ด้วยพูดง่ายๆคือว่ามีทั้งต้องจัดเก็บตามพรบแล้วก็มีส่วนของเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะคือสามารถเอาข้อมูล log file เนี่ยเอามาวิเคราะห์ได้นั่นเองนะครับ อันที่ 2 คือในส่วนของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคือ PDPA ของเรานี่เองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นระบบจัดการเกี่ยวกับองค์กรนะฮะ ซึ่งให้ผู้ใช้งานเนี่ยในองค์กรเนี่ยทำตามหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และก็การที่มีสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในการเรียกร้องสิทธิ์และในกรณีที่มีการละเมิดก็มีการแจ้งการละเมิดนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีพูดถึงการมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งกรอบที่ใช้เนี่ยคือจะเป็น ISO 27002 หรือ 701 นะฮะ คือถ้าชัดเจนชัดๆเลยคือ 7701 นะฮะ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องสมมติกรณีถ้าหน่วยงานองค์กรเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับกฎหมายไซเบอร์พรบรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ฮะ2562 เนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือใช้ ISO 27001 นะฮะ ก็คือเป็นการกำหนดมาตรการต่างๆเนี่ย ซึ่งไอการกำหนดมาตรการของพรบไซเบอร์เนี่ยก็นำมาใช้ในส่วนของพรบ PDPA ได้ด้วยนะฮะ ก็คือสามารถใช้ร่วมกันได้พูดงั้นเถอะนะครับ และกรณีล่าสุดคือพรก call center นะฮะ คือ พรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะคือเกี่ยว call center โดยตรงเลยเนี่ยก็จะมีพูดถึงเบอร์โทรศัพท์นะฮะและก็บัญชีม้านะฮะบัญชีธนาคารนั่นเอง ซึ่งไอ้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยกรณีของ PDPA เนี่ยมันเป็นเลข 10 ตัวใช่ไหมฮะถ้าเป็นเลข 10 ตัวอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีข้อไม่น่าจะใช่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยว่าสมมติมีคนเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเลข 10 ตัวขายไปขายเฉพาะเลข 10 ตัวมันก็ไม่ชี้บ่งว่าเป็นใครนะฮะแต่เป็นเลข 10 ตัวนะฮะแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยก็มีคนทำจริงๆด้วยนะครับแล้วก็เกิดกรณีที่ว่าเอาเลขเนี้ยไปขายเสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีกฎหมายรองรับมันก็เลยออกพรก.นี้เกิดขึ้นมาอันนี้เล่าเล่นๆนะฮะนะครับคือตรงนี้มันก็เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็กรณีที่เกี่ยวข้องกับพรก.ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยในพรก.นี้เนี่ยก็มีมาตราหนึ่งจะบอกว่าถ้าเกี่ยวข้องกับกรณี call center เนี่ยพรก.นี้นะไม่ให้ใช้พรบ PDPA ในการตัดสินในการจัดการนะครับอันนี้ก็มีความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกันนะฮะเพราะนั้นหมายความว่ากรณีที่หน่วยงานขนาดใหญ่เนี่ยเวลาจะออกแบบระบบเนี่ยให้ดูพิจารณาว่ามันมีกฎหมายตัวอื่นอีกเกี่ยวข้องนะฮะซึ่งมันมีความสัมพันธ์กันเนี่ยการออกแบบกันอาจจะดูทั้งระบบไปด้วย สรุปการพัฒนาระบบ PDPA นะฮะในองค์กรขนาดใหญ่นะครับสิ่งที่ควรพิจารณาคืออย่างแรกคือว่ากฎหมายเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับอย่างน้อยคือเกี่ยวข้องกับกฎหมาย security นะครับทั้งหมดนะครับ2คือการฟ้องร้องในอนาคตหมายความว่า อาจจะดูในส่วนของ case study นะฮะที่มีการฟ้องร้องกันนะฮะอันนี้ก็คือมีเคสเกิดขึ้นแล้วนะฮะกรณีที่บริษัทซื้อหนี้นะครับละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็ศาลแพ่งประทับรับฟ้องแล้วสรุปง่ายๆคืออันแรกคือว่า ที่มาของข้อมูลนั่นเองนะฮะในแต่ละส่วนแต่ละส่วนออกมาอันที่2คือการละเมิดคือละเมิดมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะฮะรายละเอียดเนี่ยจะถ้ามีโอกาสจะพูดให้ฟังแล้วกันนะครับในตรงนี้ข้อ3คือภัยจากไซเบอร์ใกล้ตัวฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ต้องมองว่าในองค์กรของเราเนี่ยพนักงานนะฮะก็คือจะมีภัยในเกี่ยวไซเบอร์เนี่ยมาใกล้ตัวมากขึ้นละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะคำนึงภัยตรงนี้ซึ่งปกติเนี่ยไอ้ตรงนี้มองว่าเป็นฝ่าย IT ดูแลสิซึ่งจริงๆไม่ใช่ฮะจริงๆเรื่องของการแจ้งเตือนนั่นเองฮะคือแจ้ง remind ว่าไอ้พนักงานของเราเนี่ยมีตอนนี้มีภัยนี้เกิดขึ้นนะพอพนักงานเราทราบเนี่ยก็ป้องกันภัยได้ง่ายที่สุดคือการแจ้งเตือนนะฮะแจ้งเตือนบอกกล่าวหรือว่าทำไงให้เกิดการ remind ตื่นตัวว่าไอ้ภัยไซเบอร์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะฝ่าย IT ที่ดูแลนะจะเป็นฝ่ายอื่นๆด้วยซึ่งควรจะมีระบบการแจ้งเตือนทุกกิจกรรมในส่วนของ การเก็บใช้งานเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้บ่อยที่สุดแล้วก็ให้อัปเดตที่สุดนะฮะมันก็จะช่วยกรณีภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยให้น้อยลงได้อันที่4คือ value ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาระบบตัว PDPA เนี่ยมันเริ่มต้นคือข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยกิจกรรมที่เกี่ยวข้องข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยตรงนี้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นเหมือนกับมีมูลค่านะฮะมีมูลค่าทุกคนยอมรับแล้วว่าข้อมูลมีมูลค่าแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลการเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ตามแพลตฟอร์ม digital transform หรืออะไรต่างๆเนี่ยจุดเริ่มต้นกระดุมเม็ดแรกนะฮะคือข้อมูล อันเนี้ยเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า เป็นจริงหรือเปล่าไม่ใช่เป็นเท็จนะ ไม่ใช่บอกว่าระบบเราอย่างดีเลยมี digital transform แต่ข้อมูลเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เก็บเนี่ยเป็นตั้งแต่ศูนย์ฮะจากแหล่งกำเนิดมาเนี่ยเป็นเท็จซะแล้วหมายความว่าทุกอย่างมันต้องผิดหมดเลยนะฮะแต่สมมติเราวางระบบ PDPA เนี่ยซึ่ง PDPA เนี่ยคือเป็นการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำก็คือว่ากำหนด การใช้งานรวบรวมจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มีมาตรฐานยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ผมมองว่าไอการทำ PDPA คือเหมือนกับเป็นกระดุมเม็ดแรกนะฮะของการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ตัวอย่างโปรแกรมระบบ PDPA นะครับอันนี้คือสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน Chapter 1 นะฮะของใน Skillane เรื่องบทเรื่องของ เข้าใจ PDPA สู่ภาคปฏิบัติกฏหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ในส่วนของการแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้งานเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะหมายความว่าควรที่จะมีระบบ center นะฮะไว้ที่ส่วนกลางและก็กรณีหน่วยงานที่มีองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะใช้ในการแจ้งข้อมูลหรือใช้ข้อมูลเกี่ยวกับการนโยบายข้อมูลส่วนบุคคลในการแจ้งเตือนเนี่ยอยู่ที่ center นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่มี center เนี่ย มันจะมีการอัปเดตเนี่ยก็ผ่านแอปพลิเคชันไปฮะไม่ใช่ผ่าน paper ไปฮะไอ้ครั้งแรกๆทำได้แน่ฮะไม่มีใครเถียงฮะแต่ผ่านไปสัก3ปีมองภาพว่าคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามาคนที่ดูแลตรงนี้เนี่ยก็อาจจะปะติดปะต่อไม่ถูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การจัดให้มีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยอย่างเหมาะสมนะครับในตรงนี้เนี่ยคือถ้าเป็นสมัยก่อนนะฮะอาจจะเป็นบอกว่าไอ้หน้าที่อันนี้เป็นของ IT หน้าที่เป็นของคนที่ดูแลตรงนี้ในส่วนของ PDPA เนี่ยทุกกิจกรรมนะฮะที่มีการจัดเก็บรวบรวมใช้งานเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องมีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะฮะซึ่งหมายความว่าทุกคนที่หน่วยงานเนี่ยจะต้องมีการกำหนดมาตรการหรือเข้าใจมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย การที่จะไปอบรมพนักงานตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะกิจกรรมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะเกี่ยวข้องข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยควรที่จะวางออกแบบระบบนะฮะให้มีความหมายว่าผู้ใช้งานเนี่ยนะฮะสามารถที่จะไปกำหนดมาตรการได้โดยง่าย แล้วก็ผู้ที่ดูแลเนี่ยนะฮะอย่างฝ่าย IT หรือฝ่าย Security อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาปรับปรุงในส่วนของกระบวนการต่างๆ ได้โดยง่าย โดยเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยโปรแกรมผมว่าน่าจะช่วยได้ดีกว่าครับ โปรแกรมการแจ้งเหตุการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล กรณีที่มีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งหมายความว่าละเมิดกิจกรรมอะไรนะฮะคนที่เกี่ยวข้องคือใครนะครับ แล้วก็มีนโยบายยังไงมาตรฐาน รักษาความปลอดภัยอย่างไรเนี่ย ตรงนี้คือต้องทำภายใน 72 ชั่วโมงใช่ไหมครับ กรณีถ้ามุดผ่านมองภาพผ่านไป 5 ปีนะครับ เราก็ต้องมาเก็บรวบรวมเอกสารดึง 5 ปีอันก่อนเนี่ยมาใช้งานเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ระบบ IT หรือโปรแกรมพัฒนามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่านะครับ การบันทึกรายการกิจกรรมนะฮะหรือ ROPA นะครับ ซึ่งกรณีที่วางระบบ PDPA ดีๆเนี่ย การบันทึกรายการกิจกรรมควรจะออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าในส่วนของการบันทึกรายการกิจกรรมมันเกี่ยวข้องกับใครบ้าง เกี่ยวข้องกับ 1 ก็คือรายการกิจกรรมใช่ไหมครับ 2 ก็คือมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในแต่กิจกรรม 3 การร้องเรียนการละเมิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็จะนอกถ้าเมื่อเรามาใส่ทีละอันทีละอันทีละอันเนี่ยมันองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้นะฮะแล้วก็อาจจะทำได้ในครั้งแรกนะฮะแล้วครั้งถัดไปเนี่ยอาจจะทำงานลำบากเลยครับ กรณีที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีข้อสนใจสงสัย หรือต้องการบริการ solution เกี่ยวกับ PDPA สำหรับองค์กรขนาดใหญ่นะครับติดต่อบริษัท SGC Service นะครับได้ตาม contact นี้เลยครับ